สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามา พูดคุยกันนะเกี่ยวกับเจ้า MU-X 2023 นะว่าทำไมมันขายดีรุ่นนี้นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ 7 ข้อ หลักๆที่เราได้ทำการสรุป นะว่า ทำไม ISUZU MU-X ขายดีนะ7เหตุผลก็ดีกว่านะใช้คำนี้แล้วกันแม่งพูดไม่ค่อยถูกนะไม่ได้ถ่ายคลิปนาน นะ7เหตุผลว่าทำไม ISUZU MU-X 2023 ถึงมันขายดี นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะมีคำตอบ นะ เอาเดี๋ยวไปดูเหตุผลข้อที่1กันได้เลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยมันก็มั่วนิดนึงนะขออภัยนะ หัวข้อที่1เลยก็คือราคานะ เอากันตรงๆเลยนะถ้าเทียบราคานะ ท็อปชนท็อปนะ Fortuner Legender นะ 2.4 Legender นะตัวขับ2กับ MU-X 1.9 Ultimate ขับ2เช่นกันนะถ้าเทียบราคาเทียบออปชั่นเนี่ย เอาราคาก่อนเลยก็แล้วกันนะ ราคาเนี่ย MU-X เนี่ย1,400,000กว่านะครับส่วน Fortuner เนี่ย 1.6 ล้านนะคุณคิดดูราคามันแม่เจ้าโคตรแตกต่างกันเลยเดียวเชียวเป็นแสนนะเป็นแสน นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมคนหันมาเล่น MU-X รุ่นนี้กันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเวียนรอบรถแบบนี้ไปเรื่อยๆ บ้าบอ นะครับเหตุผลข้อที่2นะครับ ก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการดีไซน์ภายนอกที่ โฉบเฉี่ยวเส้นสายต่อเนื่องกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะเนื่องด้วย ตัวเก่า นะการดีไซน์ของมันเนี่ยมันจะแยก ประตูสองประตูเนี่ยแยกกันดีไซน์ไม่ค่อยเชื่อมต่อกันนะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะ เหมือนกระบะใส่แคดดี้บอยนะที่เขาว่ากัน นะแต่ตัวใหม่เนี่ย ดีไซน์ก็อาจจะไม่ลงตัวเช่นเดิมนะแต่ว่ามันก็ดีกว่าตัวเก่า นะถ้าเทียบกับ MU-X ตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยตัวนี้ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดูดี นะในเรื่องดีไซน์ภายนอกนะครับ ข้อที่3เลยนะดีไซน์ภายในที่ สวยงาม สวยงามหรือเปล่าเอ่ย เปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ สวยงามโดนใจวัยรุ่นและวัยชราที่ยังขับรถได้นะ นี่ก็ดีไซน์การตกแต่งก็สวยงามตามท้องเรื่องนะโดยเฉพาะนี่เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะ ถ้าเทียบกับ Fortuner Legender นะแพงกว่าแต่ก็ยังไม่ได้ เบรกมือไฟฟ้านะก็ไม่ว่ากันนะแม่งเดี๋ยวกูโดนดราม่าอีก นะภายในก็สวยงาม นะ และอีกจุดเด่นหลักๆเลยของภายในเนี่ยก็น่าจะเป็น เบาะแถวที่3นะที่พับได้ราบเรียบนะ ซึ่งถ้าเทียบกับ Fortuner เนี่ยมันไม่เรียบนะเดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะ ก็คือภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นและอเนกประสงค์นะเบาะพับได้ราบเรียบนะเบาะแถว3นั่งได้จริง แป๊บหนึ่งนะแม่เจ้า เนี่ยภายในเนี่ยเด่นๆเลยนะก็คือพื้นที่ใช้สอยที่มันกว้างขวางนั่งได้จริงนะคนสูง180นั่งได้หัวไม่ติดนะเช่นโชเฟอร์หนุ่มของเรา นะแล้วก็พับราบเรียบนอนได้นะถ้าไปเทียบกับ Fortuner อีกแล้ว <laughs> นะมันเป็นสองรถที่มันขายสลับกันขายดีนะที่1ที่2นะเราก็พูดเทียบกับ Fortuner Legender กันแล้วกัน นะก็คือนี่ มันก็แบบนี้นะครับ <laughs> นี่ ให้ภาพมันฟ้องนะนี่มัน นะภายในเนี่ยมันโดดเด่นจริงๆนะครับ แม่งพอกระถ่ายคลิปเนี่ยฝนก็จะมาอีกแล้วนี่ฝนมาแล้ว นะต่อไปนะหัวข้อที่3นะก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ นะ สิ่งที่โดดเด่นของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะไม่ใช่ความแรง นะแป๊บหนึ่ง แน่นอนเครื่องยนต์นะครับ ความแรงไม่ใช่ความโดดเด่นของเจ้า MU-X 1.9 นะแต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือความประหยัดน้ำมัน นะแน่นอนประหยัดน้ำมัน หรือเปล่า ก็ประหยัดนั่นแหละนะถังหนึ่งนะก็ได้แหละ1,000 โลนะถ้าขับ110ค้างไว้ นะแต่สิ่งที่ประหยัดอีกก็คือ การต่อภาษีต่อปีนะก็ถูกลงนะถ้าเทียบกับ Fortuner อีกแล้วนะคุณจะเทียบกับ Fortuner ตลอดเลย นะ 2.4 กับ 1.9 คุณไปคิดเราเองนะปีหนึ่งนะ 1.9 ก็ 2,000 กว่าบาทนะ 2.4 ปีหนึ่งก็ประมาณ 4,000 กว่า นะไปคิดดูนี่ประหยัดแล้ว นะแล้วก็ประหยัดค่า service ด้วยนะถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่า service ครั้งแรกเนี่ย800 กว่าบาทนะลดราคา1 ล้านลดราคาหลักล้านแต่ service หลักร้อยนี่แม่เจ้านี่ข้อโดดเด่นของมันเครื่องยนต์นะไม่ใช่ความแรงนะแต่เป็นความประหยัด นะอยากให้แรงก็ทำได้นะแต่ว่าเรายังไม่ทำนะครับ ต่อไปก็ เกียร์ นะเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะบางคนก็บอกว่าแม่เจ้ามันจะโคตรพ่อโคตรแม่ล้าสมัยกันเลยเจียวๆนะ Ford Everest เนี่ยปาไป10 speed แล้ว ก็เกียร์หน้ามันเป็นเกียร์สากลเปล่าเขาเรียกนะผมบอกไม่ถูกกันนะเป็นเกียร์ที่ใช้หลายๆรุ่นนะครับ การ maintenance การซ่อมการบำรุงรักษาอะไรพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อดี ของมันเลยนะครับข้อดีข้อเด่นนะที่มันทำให้ขายดี นะซ่อมง่ายบำรุงรักษาง่าย นะอะไรหาง่ายนะรู้สึกว่าเกียร์เดียว Fortuner ด้วยเกียร์เดียวกับ Mitsubishi Triton ด้วยนะตัว6 speed นะเกียร์ออโต้6 speed Aisin อะไรของแม่งไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้ว นะแต่ก็เป็นว่ามันใช้ได้หลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ อะไรมันก็น่าจะหาง่าย service ง่ายนะโดดเด่น มันขึ้นมาเลยนะเรื่องเกียร์ นะ ไม่ใช่โดดเด่นเรื่องความเยอะของเกียร์นะแต่ว่าเป็นการบำรุงรักษามากกว่านะครับ เกียร์แล้วต่อไปก็สมรรถนะการขับขี่ช่วงล่าง นะข้อที่เท่าไหร่แล้ววะข้อที่5มั้ง ลืมแล้วนะข้อที่1ราคาเดี๋ยวเช็คก่อนนะ1ราคาไม่ได้จดนะวันนี้ ราคาภายนอก ภายในเครื่องยนต์เกียร์ อ๋อข้อที่6แล้วนะครับก็คือ ช่วงล่างและก็การควบคุมในการขับขี่แน่นอนนะ MU-X นะ character รถเดิมๆมันเนี่ย มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขับแบบนุ่มนวลนะเอาใจ สายเดินทางอยู่แล้วนะขับแบบนุ่มๆนวลๆนะ อาจจะมีตึงตังบ้าง นะเอาใจคนแก่ ขับสบายๆนะไม่ต้องแต่งโช้คก็ได้นะถ้าใครที่ขับแบบเรื่อยๆชิวๆนะช่วงล่างก็โดดเด่นนะในความนุ่มนวลแน่นอนแหละเบาะด้วยนะครับ เบาะเขานุ่มดีจริงๆนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมเขาชอบ เขาเป็นยอดขาย ดีขึ้นมานะครับ ช่วงล่างตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลนะแต่สำหรับผมนวลไป <laughs> นะเราชอบแบบฟิตๆตึงๆนะวัยรุ่นต้องเข้าใจ นะเปลี่ยนโช้คได้นะหาของอะไรมาแต่งได้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อที่7นะครับ ข้อที่7เลยก็คือระบบความปลอดภัยที่มีเยอะกว่าคู่แข่ง ในบาง ฟังก์ชันนะบางออปชัน นะไม่อยากไล่ไม่ <laughs> แม่งระบบความปลอดภัยมันเยอะจริงๆนะแต่ว่าระบบความปลอดภัยบางตัวนะใช่ว่าบางตัวแล้วกันมันโดดเด่นกว่าคู่แข่ง โดดเด่นกว่า คู่แข่งนะครับ ก็Adaptive Cruise Control นะถึงจุดหยุดนิ่งอะไรพวกนี้นะ อะไรอีกแล้ว <laughs> มันมีเยอะนะผม บอกไม่ถูกนะแต่ว่าเอาว่ามันมีบางตัวแหละที่เหนือกว่าคู่แข่งนะคุณไปไล่ออปชั่นเอาเอง นะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมมันขายดี นะครับ และนี่ก็น่าจะเป็น7เหตุผล7ข้อนะว่าทำไม MU-X 2023 นะถึงขายดีขึ้นมานะสลับกันแข่งกัน Fortuner เลยนะครับ นะ1212เลยนะไปดูยอดขาย กันได้นะตามเว็บไซต์ที่เขาทำเกี่ยวกับรถยนต์นะไปดูได้เลยว่าโอ้มันขายดีเว้ยรุ่นนี้ตั้งแต่มัน all new มานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันสักเล็กน้อยนะครับ คุณเดิน รอบรถจนเวียนหัวมาแล้ว นะ เอ้าสรุปท้ายคลิปนะ7เหตุผลว่าทำไม MU-X ถึงขายดีนะครับนี่เรามาวิเคราะห์จากผู้ใช้งานจริงกันแล้วกัน นะจากหน้างานจริงๆนะก็หนึ่งเลยราคานะถ้าเทียบกับ Fortuner Legender เนี่ยราคามันถูกกว่าเป็นแสนนะถ้าเทียบกับ Everest ก็เป็นแสนเช่นกัน นะ Pajero Terra เนี่ยเราอย่าพูดถึงเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูราคามา นะสองเลยก็น่าจะเป็นการดีไซน์ที่มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นนะใช้คำนี้ดีกว่านะเริ่มที่จะลงตัวขึ้นไม่ค่อยแบบ เกะกะเหมือนรุ่นเก่านะดูเป็น ชิ้นเดียวกันเป็นสัดส่วนเดียวกันนะอย่างเช่นกระจกเนี่ยมันลาดเป็นเดียวกันไม่แยกชิ้นแยกก้อนนะเหมือนรุ่นเก่าๆนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีไซน์ลงตัว กว่ารุ่นเก่า นะครับข้อที่3นะก็ภายในที่กว้างขวางเบาะภาพราบเรียบนะเบาะแถวที่3นั่งได้จริง นะคนสูง180นั่งได้จริงๆนะทำมาเพื่อนั่ง ได้จริงๆไม่ได้ทำมาให้เด็กนั่งนะคนใหญ่ก็นั่งได้ นะครับข้อที่4นะเครื่องยนต์ นะเครื่องยนต์ที่ทนทานประหยัดน้ำมันนะแต่ไม่แรงนะไปแต่งก็ได้นะครับแต่ว่าภาษีก็ถูกนะ 1.9 ถูกแล้วนะครับ โดดเด่นขึ้นมาเลยแล้วก็ค่า service ค่าบำรุงรักษาเนี่ยถูกอะไรหาง่ายนะแน่นอนISUZUอยู่แล้วนะครับ เอาข้อที่อะไรวะเนี่ย เรื่องเกียร์นะครับต่อไปก็เกียร์ นะก็นะ มันใช้หลายรุ่นนะมันก็น่าจะซ่อมบำรุงรักษา service ง่ายนะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมมันขายดี ต่อไปก็ เกียร์แล้วก็ ช่วงล่างการควบคุมนะก็ทำได้ดี นะนุ่มหนึบ นุ่มนะหนึบหรือเปล่าน่าจะหนึบ <laughs> นะนุ่มนุ่มนั่งสบายนะไม่ต้องแต่งเยอะ สำหรับคนแก่นะสำหรับคนที่ชอบนุ่มๆนะก็ไม่ต้องแต่งมาอะไรมากมาย นะช่วงล่างนุ่มนวลควบคุมได้ดีในระดับหนึ่งแล้วกันใช้คำว่าในระดับหนึ่งนะ ต่อไปข้อที่7ก็น่าจะเป็น ระบบความปลอดภัยบางตัวที่มี เยอะกว่าคู่แข่งแล้วกันนะ นี่ไอเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไปไล่กันเอาเองนะแต่ มีบางตัวนะที่เลอะเยอะ แล้วก็ล้ำหน้าคู่แข่ง นะอย่างเช่น MU-X เนี่ยมันมี ADAS ADAS แล้วแต่คนจะเรียกนะนี่กล้องหน้ารถอะไรของมันไม่รู้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะทันสมัยหรือเปล่านะผมมองว่าทันสมัยนะ ไม่ต้องมีกล่องอะไรของแม่งไม่รู้นะบางรุ่น นะบางคันมีกล่องอะไรไม่รู้อยู่นี่ นะกรณีที่มันชน นะนี่เราเสริมนิดนึงนะชน เกิดความเสียหาย แน่นอน นะครับต้องเปลี่ยนนะแต่ของ MU-X เนี่ยเขามองการไกลนะเขาเอาไปไว้บน นี่ บนหน้ากระจกนะนอกจากคุณอัดกับ10ล้อนะแต่ว่ามันระบบมันก็จะเบรกให้โดยอัตโนมัตินะถ้าคุณแบบไม่เคยขยี้อะไรมากมาย นะรุ่นท็อปๆเนี่ยมันจะชนยากนิดนึงนะมันเบรกให้ก่อนนะครับ นี่ระบบ อยู่ข้างบนนะแล้วก็เป็นกล้องที่ประมวลผลภาพหายอะไรไม่รู้นะมันค่อนข้างที่จะอัจฉริยะ ค่อนข้างที่จะล้ำหน้าคู่แข่ง หรือเปล่า นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันล้ำนะไม่เป็นกล่องไม่เป็นเรดาร์ไม่เป็นโซน่าอะไรนะนี่มันเป็นกล้องคู่นะ Magic Eye ไอ้ยะละกะ โอเคนี่ก็เป็น7เหตุผลว่าทำไม ISUZU MU-X 2023 ถึงขายดีนะครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน นะ เพิ่มข้อที่8ได้ไหม เอาข้อที่8นะ ก็คือสีสวยดีนะนี่ผมชอบส่วนตัวนะสีนี่ นี่สีมันสวยดีนะนี่สีน้ำเงิน สีของ Isuzu เนี่ยมันแปลกนะมันเป็น2เฉดนะ อย่างเช่นไอเฉดนี่เนี่ย กรณีที่แสงจ้าเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบน้ำแบบ ทะเลจ้าไปเลยนะพอละสีแบบฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้เนี่ยมันจะเข้มขึ้นมามันก็แปลกดี นะยิ่งไอสีเทานมนะตัว Phantom Collection เนี่ย ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยมันจะเป็นแบบสีออกเทาๆนะเทาแบบเข้มๆเลยแต่พอแดดจ้าๆเนี่ยจะเป็นสีเทานม ก็แปลกเหมือนกันนะนี่สีมันก็ ลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะถ้าชอบนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม สวยงามจริงๆ